ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะมาทำการพูดถึงแผนเด็ดแผนแรกันเหมือนเดิมนะทุกคนหรือว่ามาทำการอัปเดตแผนแรหรือว่าสอนหาแผนแรแผนเด็ดใหม่ล่าสุดเองนะครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงทุกคนก่อนรับชมคลิปกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนพุ่งไปสู่ 100,000 sub พร้อมกันนะทุกคนก็เรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีแผนไหนกันบ้างที่เป็นแผนแปลกๆหรือว่าแผนที่ย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่แผนแรกทุกคนเหมือนเดิมก็กลับไปที่ Dream Team ทุกคนการเปลี่ยนทีมหรือว่าสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่ในส่วนของ North Central America ทุกคนหรือว่าอเมริกาเหนือนะครับก็กดไปที่ทวีปของอเมริกันลีกนะครับผมแล้วก็เลือกไปที่สโมสรแรกเลยนะครับเมื่อเราได้ทีมเสร็จแล้วทุกคนหรือว่าได้สโมสรเสร็จแล้วนะครับก็กลับไปที่หน้าแรกคนหรือว่าการจัดทีมหรือการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนะครับ และเมื่อถึงหน้านี้ทุกคนกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนแรกนะก็คือแผนของ 4-3-2-1 นะทุกคน มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลาง DMF 1 ตัวแล้วก็ CMF 2 ตัวนะครับ ต่อมาเป็นกองกลางตัวรุก AMF 2 ตัวทุกคนปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้า 1 ตัวนะครับสำหรับแผนของ 4-3-2-1 นะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้ทุกคนหรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้หรือว่าไปเปลี่ยนมาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของต้นคริสต์มาสทุกคนหรือว่าแผนของ 4-3-2-1 นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้คนสำหรับแผนแรกที่มาทำการรีวิวหรือว่ามาทำการสอนหาในวันนี้นะครับ มาดูกันต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับมาที่ Dream Team ทุกคนการเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้กดไปที่เอเชียทุกคนแล้วก็เลือกไปที่ J League 2นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาให้สุดครับทุกคนเลื่อนลงมาที่สโมสรสุดท้ายนะทุกคน นี่เลยนะครับจากนั้นก็กดยืนยันไปทุกคนแล้วก็กลับไปที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตาม step เดิมเลยนะครับ เนี่ยทุกคนก็มาที่หน้าแรกนะครับผมแล้วก็กดไปที่ game plan ครับทุกคนจากนั้นก็กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนเล default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 3-4-3 คนหรือว่า 3-1-3-3 นี่นะครับ ก็เป็นแผนแรที่สัปดาห์ที่แล้วมันถูกโลบไปนะคนแล้วก็สัปดาห์นี้ก็คือกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับแผนของ 3-4-3 หรือว่า 3-1-3-3 นี่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขอจัดนักเตะให้ตรงตามตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับก็ได้หน้าตามาคร่าวๆประมาณนี้นะทุกคนก็มีใครชอบแผนนี้กันบ้างหรือมีใครที่อยากลองเล่นแผนนี้กันบ้างก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 3133 นะทุกคนบอกเลยว่าเป็นอีกแผนที่เปิดโมงมันแน่นอนทุกคนมีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับกองกลางตัวรับ 1 ตัวทุกคนกองกลางตัวรุก 1 ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายฝั่งขวาคนเลยก็ปีกซ้ายปีกขวารวมไปถึงหน้าเป้าอีก 1 ตัวนะครับเป็นแผนที่ใครหลายคนชอบเล่นกันมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ก็คือแผนของ 3133 นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าใครที่อยากลองเล่นก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะทุกคน ไปดูกันต่อแผนต่อไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ก็รอบนี้ทุกคนกดไปที่ทวีปของ ยุโรปกันทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่ ทีมชาติทุกคนเลยก็เลือกไปที่ทีมชาติสวีเดนนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมเลยนะครับ มาทุกคนกดที่หน้าแรกแล้วก็ game plan นะครับจากนั้นก็กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default ทุกคนจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของทีมชาติสวีเดนครับผมก็คือแผน 4-4-2 นั่นเองนะครับ ก็เป็นแผนเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะผมกองกลาง2ตัวนะครับแล้วก็มีวิงแบ็กฝั่งซ้ายฝั่งขวาทุกคนเลยก็กองหน้าตัวเป้า2ตัวนั่นเองนะครับ ก็เป็นแผนที่คล้ายๆกับ 4-2-4 ทุกคนเป็นแผนของ 4-4-2 นั่นเองนะครับ ก็มีปีกต่ำทุกคนเปิดโมงมันแน่นอนนะครับแต่ว่าในส่วนของ 4-2-4 นะครับมันจะเป็นปีกสูงใช่ไหมทุกคนแต่อันนี้เป็น 4-2-2-2 หรือว่า 4-4-2 นะครับมันก็จะเป็นปีกต่ำอะไรประมาณนี้นะครับก็ใครที่ อยากลองเล่นหรือว่าใครที่ชอบเล่นแผนนี้ก็สามารถไปหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับแผนของทีมชาติสวีเดนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับแผนของ 4-2-2-2 ทุกคนหรือว่า 4-4-2 ที่คล้ายๆกับ 4-2-4 นะครับก็สำหรับแผน 4-2-4 ก็ต้องรอกันต่อไปแล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาดูกันต่อทีมต่อมากันเลยทุกคนหรือว่าแผนต่อมากันเลยนะครับ ก็มาเดิมทุกคนมาที่การเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ทุกคนกดไปที่ ทวีปของเซาท์อเมริกาทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่อาร์เจนตินาลีกนะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาทุกคนกดไปที่สโมสรของ CA River Plate เองครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วทุกคนก็กดยืนยันแล้วก็กลับมาที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมเลยนะครับ มาทุกคนและมาถึงหน้านี้ก็กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและก็ default นะทุกคนจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 4312 นะครับซึ่งเป็นแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆใน PES 2021 นะทุกคนบอกเลยว่าเป็นแผนที่โหดมากๆนะทุกคนสำหรับแผนนี้นะครับ ก็ใครหลายคนฮิตใช้กันมากๆนะครับสำหรับแผนของ 4312 คนก็มีกองหลังเซนเตอร์แบ็ก2ตัวครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาคนแล้วก็กองกลาง CMF แล้วก็ DMF นะครับยืนเรียงกัน3ตัวเลยนะทุกคน ยืนเรียงแบบ tic tac toe เลยนะครับผมแล้วก็มีกองกลางตัวรุก1ตัวนะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้า2ตัวนี่นะครับ ก็ใครอยากลองเล่นแผนนี้ก็ไปหามาเล่นกันได้สำหรับแผนของ 4312 นะครับ ไปต่อกันแบบไวๆครับทุกแผนต่อมาเรามาดูต่อในส่วนของทีมการเปลี่ยนทีมการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้กดไปที่ทวีปของเอเชียทุกคนแล้วก็กดไปที่ J League แรกเลยนะครับหรือว่า J League 1นะทุกคน เลื่อนลงมาที่สโมสรของ ฮิโรชิมาทุกคน อันดับ 3 นับจากด้านล่างนะครับเนี่ยทุกคนก็กดยืนยันไปเลยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วหรือว่าได้สโมสรเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปครับทุกคนกดไปที่หน้าแรกและการเปลี่ยนแผนหรือว่าการเปลี่ยนทีมของเราเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ จากนั้นก็กดไปที่โค้ชทุกคนกดเปลี่ยนแผนเลย default จะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ J League 2คนหรือว่าญี่ปุ่น J League 2นั่นเองนะครับเป็นแผนของ 3142ทุกคนมีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับกองกลางตัวรับ 1 ตัวทุกคนแล้วก็มีวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองกลาง CMF สามารถปรับเป็น AMF ได้ด้วยนะทุกคนปิดท้ายด้วยกองหน้าคู่นะผมก็เป็นกองหน้าอีก 2 ตัวนั่นเองครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับแผนของ J League 2นะผมก็ใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้ทุกคนย้ำอีกทีนะครับว่าในส่วนของตรงกลาง CMF นะครับสามารถปรับเป็น AMF ได้ด้วยนะทุกคนนี่เลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นแผนที่สุดมากๆทุกคนสำหรับแผนนี้นะครับก็ถ้าปรับเป็น AMF ทุกคนจะกลายเป็นแผน 3142 ทันทีนั่นเองนะครับ ก็ใครอยากลองเล่นแผนนี้หรือว่าใครที่ชอบแผนนี้ทุกคนก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับแผนของ 3142 ของ ญี่ปุ่นดิวิชั่น 2 หรือว่า J League 2นั่นเองนะครับ ก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับแผนนี้ทุกคนก็เปิดโมงมันเช่นกันทุกคนเพราะว่ามีวิงแบ็กฝั่งซ้ายและวิงแบ็กฝั่งขวาครับรวมไปถึงมีกองกลางตัวรุก 2 ตัวเลยก็กองหน้าตัวเป้าอีก 2 ตัวด้วยเช่นกันนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นหรือว่าใครที่อยากเอามาฝึกเล่นก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูต่อทีมต่อไปกันเลยทุกคนหรือว่าแผนต่อไปกันเลยนะครับ มาที่การเปลี่ยนทีมการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมทุกคนก็รอบนี้นะครับกดไปที่ ทวีปของยุโรปเหมือนเดิมครับทุกคน จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ ลีกของเนี่ยทุกคนก็เป็นซีรีส์ BKT นั่นเองนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับทุกคนเลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับผมก็จะเจอกับสโมสรนี่เลยทุกคน สโมสรที่ 3 นับจากด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ หน้าแรกเหมือนเดิมผมแล้วก็กลับไปที่การจัดแผนการจัดทีมของเรานะครับ จากนั้นก็กดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนเลข default จะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 4-2-3-1 ครับทุกคน มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับทุกคนแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง CMF DMF 2 ตัวทุกคนแล้วก็มีวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับรวมไปถึงกองกลางตัวรุก1ตัวแล้วก็กองหน้าตัวเป้า1ตัวนั่นเองนะครับอันนี้คือแผน 4-2-3-1 นะทุกคนก็ใครที่อยากลองเล่นแผนนี้หรือว่าใครที่ชอบแผนนี้ทุกคนก็สามารถไปหามาเล่นกันได้นะครับ บอกเลยว่าต่อบอลมันแน่นอนแล้วก็เปิดโหม่งก็มันแน่นอนสำหรับแผนของ 4-2-3-1 ตามนี้นั่นเองนะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปแบบไวๆเลยกันทุกคนก็มาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้กดไปที่ทวีปของยุโรปเหมือนเดิมครับทุกคน จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่เนี่ยทุกคนซุปเปอร์ลีกนี่ครับผมก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับผมก็กดไปที่สโมสรของ อาดาน่าอันนี้นะทุกคนที่เป็นโลโก้สีฟ้าๆนะครับ โอเคทุกคนก็กดยืนยันไปเลยแล้วกันนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็มาเดิมตามสเต็ปทุกคนกลับไปที่หน้าแรกแล้วก็การเปลี่ยนทีมหรือว่าการจัดแผนของเรานี่นะครับ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 4-2-2-2 ไม่มี CF นี่นะครับ ก็ก่อนหน้านี้มันอยู่ที่สโมสรของลำปางคนเลยก็สัปดาห์นี้นะครับได้ย้ายมาอยู่ของสโมสรนี้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับแผนของ 4-2-2-2 ไม่มี CF นั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นหรือว่าใครที่กำลัง ติดกับแผนนี้อยู่หรือว่าอยากลองเล่นแผนนี้ หรืออยากปรับให้เข้ามือกับแผนนี้ก็สามารถไปหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับแผนของ 4-2-2-2 ไม่มีกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับก็เป็นอีกแผนที่น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันยืนตำแหน่งกันแปลกมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ และไปดูต่อแผนต่อไปกันเลยทุกคนก็กดมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับก็กดไปที่ยุโรปครับทุกคน จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับ เลื่อนลงมาทุกคนไปที่ทีมชาติแล้วก็กดไปที่ทีมชาติของนอร์เวย์นะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าแรกหรือว่าหน้าจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมทุกอย่างเลยทุกคนประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ default จะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของทีมชาตินอร์เวย์ทุกคนก็เป็นแผนคล้ายๆแผนปกตินะครับสำหรับแผนของ 4-3-3 นะทุกคนแต่ว่า มันยืนกันค่อนข้างดีนะครับสำหรับแผนของ 4-3-3 ของทีมชาตินอร์เวย์นะทุกคนก็เป็นหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะคนสายเปิดโหม่งสายรุกโหดๆนะผมสำหรับหน้า3นะครับก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับแผนของทีมชาตินอร์เวย์หรือว่า 4-3-3 นี่นะครับ ก็ได้หน้าตามาประมาณนี้ทุกคนก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูต่อที่สโมสรถัดไปทุกคนหรือว่าแผนถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับ ก็กดมาที่ทวีปของยุโรปเหมือนเดิมทุกคนนี่เลยนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ลาลิกาสเปนทุกคนหรือว่าสเปนลีกนะครับแล้วก็กดไปที่สโมสรแรกเลยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมทุกคนกดไปที่หน้าแรกแล้วก็การจัดทีมหรือว่าการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนะครับ มาทุกคนตามสเต็ปเดิมเลยนะครับแล้วก็กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ ทีมในลาลิกาสเปนนั่นเองนะครับเป็นแผน 4-1-3-2 ทุกคนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆนะครับสำหรับแผนนี้บอกเลยว่าสายเปิดโหม่งต้องลองครับทุกคนสำหรับแผนนี้นะครับก็มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลางตัวรับ1ตัวกองกลางตัวรุก1ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนแล้วก็กองหน้าคู่นั่นเองนะครับ เป็นแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆทุกคนก็ใครที่อยากลองเล่นหรือว่าใครที่ชอบเล่นแผนนี้ก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับบอกเลยว่าโดนใจสายเปิดโหม่งแน่นอนนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนก็ชอบแผนไหนกันบ้างหรือว่าอยากลองเล่นแผนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
Brings it forward.